อ่าเดี๋ยว อู้ คักเนาะ ไปเบิ่งแม่เฒ่าเรา เฮ็ดหยังนั่นนี่
คิดสั่งดิ
<laughs>
งานกระตาด
สานกระตาด เอาเพศหยังแม่นี่
เอาเพชรหยัง
มาไปที่ได้
มาเลาะลิ้น
โลลิ้น
มาหาผู้สาว
เออ
<laughs>
หาผู้สาวมันก็มีแหล้ว
อืม
เอาแพ้ดอกผู้สาวฉันยังได้
<laughs>
เออ นี่บ่สวนผักอยู่นี่บ่ สวนผักเจ้าบ่
วัดบ่
บ่อันนี้
เออ
อยู่ใช่สวนผักเจ้า
พัก
โอ้อยู่นี่บ่สวนผักเจ้าบ่
อ๋อ ไปเฮ็ดใส่สวนผัก
วัด บ่
<laughs>
ก็ไม่ได้ยิน
เออบ่ได้ยินเท่าใดเนาะ
โอ้
น่าจะพักนะละ
โอ
ไอ้บักถั่ว
้
อ่า
<laughs>
ไม่ได้ยิน
สบายดีอยู่ดีมีแฮงเนาะ
หูรับ
โอ้ <laughs>
เฮ็ดนี่บ่สวนผักนี่บ่
หูรับมันหนีอยู่
เฮ็ดบ่ให้เขานาได้หลายอยู่บ่
โอ้ อ่ะจอดรถจอดพักรถนะเจ็บดากยัง นั่งไก่โพด <laughs> ตอนนี้มาฮอดบ้านเออทางเข้าบ้านนาฮีแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันว่า เชียงใดนะต้องข้ามขัวหรือว่าขี่รถไป หรือว่าขี่เรือไป แต่ถ้าเกิดว่าขี่เรือกะเดี๋ยวลองคุยก่อนว่าสิข้ามบ่นะครับ เนี่ยทางลง โอ้ เอาแนวใดเฮา ฮะเดี๋ยวคุยกันก่อนนะ
ล่องเรือมาแล้ว ไม่มีหรอก
น้ำ น้ำยังไหลอยู่เนาะ
ไปแล้วบ่
ฮะ ไปแล้วป่ะล่ะ
ลงไปก่อนบ่
ย่างไปเบิ่งก่อนบ่ โอ้เรารถอันนะ พ่วงข้าง สองข้างเลยสิขี่ ข้ามฝั่งพุ่นแต่ว่าต้องขี่เรือนะเพิ่งเห็นเรืออะไรข้างล่าง
เรือนะป่ามันไก
ใครอยู่เรือใหญ่
เอารถขึ้นเรือเลยโอ้
ไปเบิ่งไกลๆก่อนนั่นนี่
เอามาลงหรือบ่รถนี่
ฮะ
ลงไปถามมันก่อนเนาะ
เออลงไปเบิ่งก่อนก็ได้
คิดว่าลอยเบิ่งเรือได้ไปได้
ไป
เราไม่จัก ไปภาคซีไปบ้านไอ้นี่คิด
ที่ใส่ละคน
เลย
มีแต่เหือเปล่า เสียวแทนเราเด้เนาะ อย่าล้นไหล
เราคือเอาทางหลังเข้าบัดสะเพออยู่ไสสะเพอนี่
เออเห็นแต่เหือนะ
เออ เห็นแต่เฮือ สะเพอบ่ทันเห็นนี่ ลอยไปได้นี่
<laughs> ว่าเรื่อง น้ำยังไหลนะ ที่มาล่าสุดก็คือสามารถย่างลงไปเล่นได้ย่างข้ามก็ได้นะที่มาล่าสุดแต่ตอนนี้น้ำขึ้นไหลแล้วเพิ่งวิทย์ฝน
บ่เห็นสะเพอเนาะ ไปซะแล้ว
<laughs>
ไปตลาดบ่
โชเฟอร์เรือหายแล้ว เดี๋ยวรอคน อ่าขับเรือก่อนนะ แจ็คก็จะเอาไปใส่แล้ว อาจจะเมื่อกินข้าวเที่ยงหรือไปเข้าห้องน้ำ ไป โซเฟอร์เรือมาแล้วเดี๋ยวขี่รถลงไปรอก่อนรอขับ ดินทรายมื่นนะ ชึบ อ่ะ รอ เพราะว่าไปได้ที่ละสองคันนะ จะกำลังเอาเรือเอ้ยเอารถลงเรือแล้ว การขี่เรือข้ามฟากนะครับ เราก็ต้องเอา ตีนนะครับเหยียบ เรือไว้ทั้งสองฝั่งเรือเหยียบข้างบนเรือไว้
เธออยู่บ่
กันมันยกเยก
เออเอาบาดนี้
เอาตีนเหยียบไว้เด้ออย่ายกตีนเด้อ
ครึ่งคาเลย
ครึ่งขาไว้
ข่าวโอ้ยครั้งแรกเด้นี่ขึ้นเฮือนี่
<laughs>
โอ้ยขานคืออ่อนแท้บาดนี่
<laughs> อ่ะไปแล้ว อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็รอรอรอบต่อไปนะครับ อ่า รอรอบต่อไป เดี๋ยวเราจะมาพอเรือขึ้นได้ที่ละสองคันรถนะครับ ติดไม้ข้างหลัง ติดไม้ข้างหลัง
ไป เขาเรียกว่า
ค่าเลข <laughs>
เอาไม่ได้เจ้าหอมัน
เรือออกแล้วนะตอนนี้ ไป อันนี้ครั้งแรกที่ขี่เรือข้ามบ้านนาฮีมาแต่ละเทื่อมีข้ามขัวนะ
เอามาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใจเต้นตุบปับตุบปับตุบปับอยู่
แกเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะปันเห็นผู้สาวบ่
โอ้ยยังเต็กก็เห็นผู้สาว
เอ้ย เอาบาทนี้ ตอนนี้จะมุ่งหน้าไปที่บ้านนาฮีทุกคน
เออ อ้าว รอดฟังแล้ว
อ่าเล่นรถสองเล่นรถ เล่นเล่นรถมาจากโมงสิ โอ้เจ็ดโมงหกโมงเนาะ ใช่ป่ะน่ะ โอ้ภาษาครับเลยบอก
โอ้โห เฮ้ย คนเท่าไหร่ คนเท่าไหร่ตัว อ๋อโอเค ไป โอ้ สว่างแล้ว สว่างแล้วโอ้ ข้ามจะได้ อุ้ย เพราะตรงกลางหรือขึ้นหน้าสิมือติดเสียวขนาดเลย
โอ้ทุกคนไปบ้านนี้
เออ ไป
มานะพี่ก้าว
ไปต่อ ครับผม เบิ่งควายพุ่นนะ ควายสีชมพูจนเป็นสีส้มเลยเนี่ย หลังเป็นสีทองแดงนะ ไปขึ้นไปต่อครับบัดนี้ อ่า เฮ้ย ขนาดนั่งในเรือจะซื้อยังเมื่อยนะ <laughs> เอ้ย การนั่งเรือกับประมาณห้านาที บอนห้านาทีดอกท่า ท่าก็จะเอาเรือขึ้น รอดแล้วรอดแล้ว รอดพ้นจาก ความเสี่ยง อ่าพุ่นน่ะ อืมเป็นตะแพงถึงควายน้อยพุ่นน่ะสีชมพูพู โอ้ ควายดอนนะครับควายเผือกควายสีชมพู ควายดอนก็งามน่ะนะ มีลายตรงสีขาวตรงคอ ไปไปต่อกันเฮา